Travel back down that road, will you come back? No one knows. I realize it was only just a dream. Got in this see your face it every time. Trying to get a usher on, but I can't let it burn. But now there's something new, but you're the only one I yearn for. No other love than this, and all I love. Can you give it all the love? I could never find my baby. Now I'm in the cold, thinking about you, baby. Hope you're something It was only just a dream.
ไปรับรถ น้องหมูก็โดดลงจากรถแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ขับง่ายๆผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะครับ นี่หมายความว่าไถนั้นเนี่ยมีการทรงตัวดีนะครับ ไม่กินกำลังรถไม่ทำให้รถโทรมนะครับ ใช้ไถของประโยชน์แทรกเตอร์นั้นเนี่ยจะ คุณสมหมาย จะสาธิตการ วางไถแล้วตัวเองก็กระโดดลงจากรถ ปล่อยให้ไถบังคับรถแทรกเตอร์ให้วิ่งไถเอง โดยไม่ต้องมีคนขับ เป็นระยะทางที่ไกล นะครับ ถ้าท่านดูตามวิดีโอ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ท่านฟังเสียงเครื่องดูว่า ไม่กินกำลังรถเลยนะครับ เครื่องไม่ต้องเร่ง รอบจัด นะครับ อย่างนี้จะทำให้ประหยัดน้ำมันแน่นอนเลยครับ เพื่อนชาวเกษตรครับ เห็นไหมครับ ท่านสังเกตล้อหน้าสิครับ ไถจะบังคับให้ล้อหน้ารถแทรกเตอร์นั้นตรงนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ที่ไถนั้นเนี่ย พลิกได้ดีแล้วก็ ลูกขนสมหมายก็ ลงจากรถแบบง่ายๆ แล้วตัวไถนั้นเนี่ยจะบังคับรถแทรกเตอร์ นะครับให้ไถวิ่ง ตรงและวิ่งไถเองโดยไม่มีคนขับ อีกหัวแปลงด้านหนึ่งไปท้ายแปลงด้านหนึ่ง ท่านสังเกตดีๆนะครับว่า ตัวโครงผานนั้นเนี่ยไปด้วยความนิ่งไม่กระโดดนะครับ และใบปาดดินที่เราทำมานะครับทุกใบเนี่ย ปาดดินปาดหญ้าแปลงข้าวโพดได้ดีนะครับ แล้วท่านดูว่าสปริงหางคัดท้ายนั้นเนี่ยมีการทำงานเป็นจังหวะจังหวะ พอสุดแปลง เดี๋ยวผมจะโฟกัส ให้ ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า รอยเนี่ยตรงนะครับ แล้วก็ ความลึก ในการไถเนี่ย เพียงพอเพื่อที่จะทำให้ดินนั้นเนี่ย ร่วนซุยลึกแล้วก็สามารถที่จะ ซับน้ำได้นานนะครับอย่างที่ผมบอก นะฮะเสียง